วันนี้ซื้อวัดระฆังมาองค์หนึ่งสิบกว่าล้านเดี๋ยวหยิบให้ดู ซื้อมา สิบกว่าล้าน เดี๋ยวให้ดูเกือบยี่สิบล้านวันนี้ซื้อวัดระฆังมาองค์นึง อยากดูเปล่า อยากดูไหม ดูค่ะเทพ ซึบอือหือนี่เป็นไง นี่ พระสมเด็จวัดระฆัง พระรอดกุวัดมหาวัน ลูกสะกดแม่กสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงอืมมีแต่เทพเทพ เจลลี่เป็ดอืม เมียบอกว่าให้พกไว้กินกันหิว